สึกเออร้อยเมียไหม
อ๋อ
ถูกไหมคะ
แล้วเราร้อยเมียไหมคะ
แซวแซวยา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 ว
ขอขอสักคนหนึ่งก่อน <laughs> ก็ให้เขาพูดไปเถอะครับ มันก็คนเราก็พูดได้หมดแหละ ก็อย่างที่บอก
ค่ะ
ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
อืม
อ่าฮะ
รู้สึก
ทุกครั้งที่มีข่าวเราโดนหางเลขตลอดรู้สึกไงบ้างคะ
พาดพิง โดนหางเลขตลอด
ก็ ก็ผมก็รู้สึกยังไงเหรอ ผมก็ มันก็รู้สึกแบบตตลกบางทีก็ตลกบางทีก็แปลกๆบางทีก็ทุกข์ใจบ้างแล้วแต่ข่าวนะครับ
อืม
แต่ก็สุดท้ายแล้วมันก็ผมก็ไม่ได้ไปสนใจ ไม่ได้ไปยึดมันว่า มันจะเป็นสิ่งที่ทำทำให้เราแย่หรือให้เราสุขอะผมก็ปล่อยมันไป สุดท้ายแล้วทุกอย่างมันก็ผ่านไป
อืม
อย่างที่ผมทำมาตลอดแหละครับอือฮึอะไรจริงไม่จริงมันก็
อืม
มันก็บอกได้เองแหละครับ อือฮึ
แต่ว่า
แต่ก็คืออืมไม่จริงเนาะไม่ใช่โป๊ พระเอกร้อยเมียก็ไม่ใช่แล้ว
เมียยังไม่มีเลยจะมีร้อยเมียได้ไง
ไงเต็มไปหมดเลยค่ะ
ใช่
เต็มไปหมดเลย
เอาแล้วแฟนคลับ
<laughs> แล้วแฟนคลับอะเยอะอยู่
เออแต่แฟนคลับเหนียวแน่นมากเลยโป๊ป
<laughs> ครับ อ๋อครับเขาก็ ก็คงเขาเรียกรู้สึกดีต่อกันนะครับแล้วก็เวลาทำอะไรก็นึกถึงเขาอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ ทำงานเราก็ทำงานจริง ๆ แบบว่า เราไม่ได้ทำเพื่อให้ให้ใครมารักเราหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ทุกอย่างมันก็ส่งผล มาที่ตัวเราอย่างที่เห็นแหละครับทำดีก็ก็ได้อย่างนั้นทำไม่ดีก็ได้อย่างนั้นนะฮะอือฮึ
ช่วงนี้ทำดีให้แฟนคลับด้วย
อะไรนะครับ หึ
ให้ให้หวยโอ้ให้
อ๋อไม่แบบเป็นเจ้าพ่อใบ้เลขอะไร
เออใบเลข
อ๋อ
เออ
เด็ดถูกมาสี่งวด
ไม่จริงหรอกมันบังเอิญคืองวดที่แล้วมันออกอะไรสิบสิบแปดแปดแปดเอ็ดเหรอ
แต่สี่งวดติดนะแฟน แปดหนึ่ง
เออ
แปดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเลขของที่แบบเต๋อเขาใส่กับผมไงผมใส่สิบแปดเต๋อใส่แปดสิบเอ็ด
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไปตีกันเอาเองบางคนก็ผิดก็ไม่จริงหรอกไม่ได้ใบ้หวยอะไรเลย
แต่เมื่อสักครู่บนเวทีก็มีอะไรเมื่อกี้อะไรคะบอกเออ
มีให้ไป
บอกว่าไม่เอาไม่ไม่ใบ้อย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไปเดี๋ยวก็ไปมั่วกัน
เออไม่ไปเนาะ
แต่แฟนคลับบอกว่าถูกสี่งวดติดแล้วนะ
อีก ก็มันอาจจะบังเอิญเพราะว่ามันจะมีอะไร วันที่เราไปไปทำบุญวันที่ อะไรสิบสี่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
อ๋อ
ไปรับเสื้อมันก็ตรงอะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้นแหละ
อืม
ก็เห็นเขาพูดกันนะผมก็ไม่ค่อยได้รู้หรอกหวยออกวันไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ส่วนส่วนตัวไม่ได้ซื้อไม่ได้ลุ้น
นี่
ผมไม่ได้ซื้อเลยผมไม่เคยซื้อผมไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยว่า
เลย อืม
ซื้อเลขนี้อะไรบนล่างอะไรผมไม่รู้เรื่องเลย
อืม
นี่คือ